หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับหาเรื่องทำอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็คือสำหรับเจ้าปืนตัวนี้นะครับ ก็คือ Kimber LAPD SWAT Custom ทู นะครับ จากค่าย VFC นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนชุดท่อในทั้งหมดนะครับ ชุดท่อใน Hop Up นะครับ ที่เคยรีวิวเพื่อนไปดูแล้วนะ ซึ่งชุดท่อในตัวนั้นนะครับ มันมาพร้อมกับยางฮอปแต่ง Monster นะครับ ซึ่งเป็นยางฮอปพื้นฐานเนาะ ทีนี้เนี่ยการยิงก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ผมอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นยางฮอปตัวนี้มันจะดีขึ้นอีกไหมนะครับ ก็คือเป็นยางฮอป Maple Leaf เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นตัวตัวนี้จะเป็นซีรีส์ Transformer นะครับ จะเป็นตัว Decepticon เนาะ อ่าสีเหลือง หกสิบ ดีกรี ซึ่งเป็นการกำหนดเกี่ยวกับความเร็วแล้วก็น้ำหนักลูกนะครับจะทำให้ลูกได้ขนาดไหนเนาะสำหรับซีรีส์นี้มันจะมี สอง แบบ Decepticon กับ Autobot ใช่ไหมครับ Autobot มันจะ ได้ทางระยะ แต่ Decepticon เนี่ยในสเปคมันจะบอกว่าได้ทาง ความแม่นยำนะครับ แต่เห็นว่าเอ่อ ก็พอๆกันนั่นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อาจจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไร ไว้ลองดูรู้ผิดรู้ถูกแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Lucky Airsoft เช่นเดียวกันนะครับ ร้านประจำที่เคยซื้อนะครับ ก็ลิงก์ลงไว้ให้ในคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้หน้าเพจแล้วก็หน้าเว็บไซต์ครับนะครับ โอเค เพื่อนๆสนใจก็ไปติดต่อสอบถามสอบหากันเองนะครับ โอเค เรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรยากเนาะ โอเค อ่า แล้วก็นี่ออกมานะครับ แล้วก็นี่ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแต่งไปแล้วนะ อย่างที่เคยบอกนะครับ เวลาถอดก็ถอดอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง หาอะไรได้หน่อยครับ โอเค แล้วก็ นี่ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาท่อนี้ออกนะครับ แล้วก็อันนี้ออก โอเค นี่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นยาง Hop Monster นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Hop Up แต่งของ Maple Leaf ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับ ท่อรีดก็ Maple Leaf จะเป็นตัวธรรมดาเนาะ โอเค วิธีถอดก็คือ สี่แฉกนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ อ่า โอเค นี่ครับ อ่า เห็นว่า ตัวนี้ครับ ไอ้ขากดฮอปเนี่ย มันจะแน่นหนาแข็งแรงกว่าของธรรมดานะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ที่เขาเรียก ไอ คี นะครับ สำหรับเพิ่มการกดฮอปได้ดีขึ้นนะครับ เวลาใส่เราจะวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วมันก็จะไปกด ยางฮอปได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นล้อแบบแต่งนะครับ ซึ่งจะมี อ่า ร่องยาวขึ้นกว้างกว่าธรรมดานะครับ ในนี้ก็จะมีโอลิงเนาะ โอเค แล้วก็นี่ อ่า อันนี้ครับ นี่เป็นยางฮอป Monster นะครับ เป็นยางฮอปแบบ พื้นฐานนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้น แต่เป็นแบบแต่งนะ แต่รู้สึกว่าเขี้ยวก็ธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวขอทำความสะอาดเช่นเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาประกอบกัน โอเค ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็มาประกอบกัน ก็เหมือนเคยๆอย่างที่เคยนะครับ ก็ อ่า เอาร่องเนี่ยนะครับ ลงร่องตรงนี้นะครับ นี่ มันมีร่อง คือมันเป็นของมันเองครับ มันก็จะเข้ากันปกติเข้าง่ายนะครับ คือยี่ห้อเดียวกันนั่นเองนะ เห็นไหมครับ ให้มันเป็นร่องอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็บีบๆนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ แหวนตัวนี้นะครับ นี่ ช่วย อ่า เรื่องเก็บลมได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ขอฉีดซิลิโคน ฉีดข้างนอกนะครับ อย่าไปฉีดข้างในนี้นะ ข้างในนี้ค่อยฉีดเวลาเราทำความสะอาดเสร็จแล้วจะเก็บนะครับ เก็บนานๆนะเนาะ แล้วก็อาใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีโอลิงเช่นเดิม ระวังหายนะครับ อ่า วางลงไปนะครับ ปึ้ง ให้ลงร่องมันนะครับ อ่า มันจะลงร่องมันจะดีจะไม่กระเดิกกระเดิน โอเค แล้วก็ อ่า ใส่ ไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ย เวลาใส่มันจะ ยากหน่อยนะครับ ระวัง อ่า ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับนี่ โอเค เอาตรงกว้างๆไว้ข้างบนนะ ให้มันลงลงไปนะครับ แป๊บนึงครับตรงนี้ แล้วก็นี่ อ่า อ่า โอเคครับ เอาให้มันลงร่องมันจะสนิทของมันเองนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ เอาอีกฝั่งหนึ่งใส่นะครับ อ่า มันจะลง เห็นไหมครับ จัดท่าจัดทางให้มันอยู่ในตำแหน่งนะครับ ก็ ใส่สี่แฉกคืนนะครับ ตรวจสอบนะครับ อ่าโอเคลงดีนะครับเรียบร้อย ก็เท่านี้แหละครับการใส่ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วพอใส่เสร็จแล้วก็ใส่คืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราไปลองทดสอบกันข้างนอกดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับก็ถึงเวลาทดสอบยางฮอปแล้วนะครับก็ยิงเพจยิงกระป๋องก็ประมาณนั้นนะครับระยะสิบกว่าเมตรขึ้นนะครับก็ผมว่าก็โอเคนะก็คล้ายๆของเดิมครับไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่นะครับพอได้อยู่เดี๋ยวจะดูกลุ่มกันดีกว่าว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับไปเลย โอเคตั้งเป้าเรียบร้อยนะครับระยะประมาณเกือบสิบสี่เมตรสิบสี่เมตรนะครับลูก ศูนย์จุดสอง และแก๊สอิมท็อปนะครับลองดูกันนะครับว่ากลุ่มจะเป็นยังไงนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับไปดูผลงานกันนะว่าจะเป็นอย่างไร โอเคครับผลงานก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะเล็งเบี้ยว <laughs> ตาผมแบบแล้วก็อาจจะดึงมือนิดนึงแต่ก่อกลุ่มนะครับใช้ได้นะครับกลุ่มดีนะกลุ่มดีก็ ดีขึ้นกว่ายางของ Monster ครับยางเดิมของยางแต่งเดิม Monster ที่ที่มากับตัวท่อรีดทีแรกนะครับสำหรับยาง Decepticon ตัวนี้นะครับผมว่ามันโอเคขึ้นนะก่อกลุ่มดีขึ้นในระยะไกลขึ้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผ่านนะครับสำหรับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาทำให้เพื่อนดูเป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะทำอะไรแบบนี้เนาะผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ